นะ วันนี้โบราณมาอีกแล้ว เทียมลงไป ไข่ลงไป นี่เลย เมนูนี้โบราณสุดๆ เลย เชื่อว่าเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่นี่คงจะไม่ค่อยได้กิน กินเป็นบางคนน่ะนะ บางคนก็กินไม่เป็น นี่เลย ผักกาดดองผัดไข่ ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ซอยให้ยิบเลยนะ เอาใส่ลงไปเลย ไม่โยน เดี๋ยวถ้วยแตก เป็นอาหารโบราณ ที่ปู่ย่าตายายเคยทำให้กิน มันก็รสชาติก็ปรุงตามใจชอบ เปรี้ยวๆ เค็มๆ หวานๆ มันจะมีพร้อมเลย นี่ เด็กบางคนก็ชอบ เด็กบางคนเขาก็กินไม่เป็น นี่ ดองผัดไข่ แล้วก็น้ำพริกสักถ้วยหนึ่ง มันจะเข้ากันมากเลย เรื่องรสชาติก็ขึ้นอยู่กับเรา ปรุงเอาเอง เค็มหวาน เค็มน้ำปลาน้อยๆ หน่อย เพราะความเค็มจากผักกาดดองมันก็มีอยู่แล้ว ดูเอา กะเอา นี่ กาดดองผัดไข่ อะไรลูก กบ กบอยู่บนนู้น นู่นน่ะ นู่นน่ะ เห็นไหม นู่นน่ะ เอาไปอันเดียวพอ นี่เหลือไว้นี่ เดี๋ยวค่อยมาเอา ไปกินให้หมด เอา เรียบร้อย ปิดแก๊ส เสิร์ฟ เรียบร้อย ผักกาดดองผัดไข่ ฉ่ำๆ ไป เสิร์ฟเลย